สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ฟ้าเป็นน้ำค่ะทุกคน ฟ้าเป็นน้ำ ฝนตกลิน นี่ บวบงูของป้าบัว เริ่มชูและชูช่อแล้ว 10ค่ะ 11ต้นนี่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย 11นี่ ทำเชือกให้แล้ว มัดเชือกให้แล้ว อันนี้ก็ทนอยู่ค่ะ นี่เขาก็ทนอยู่เป็นปีนู่นแหละเหนียวเหมือนกัน นี่ค่ะ ต้นอวบต้นสวยดีจัง บวบงูค่ะ สองสายพันธุ์ เนาะเนี่ยค่ะ จอมยุทธจะขึ้นแล้วเด้อนี่ จอมยุทธจะขึ้นแล้ว เตรียมแล้วค่ะนี่ บันไดน้อย อันนี้ป้าบัวก็ถอนทิ้งไป เฟงนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินก็ถอนทิ้งเอาไว้แต่ต้นสวยๆ นี่ อันนี้เต่าทอง เอาไว้แต่ต้นสวยๆ มาดูอันนี้ บวบหอม บวบหอมทำไมเป็นอย่างนี้ เอ้าทำไมถึงไปนู่น ขึ้นนี่ค่ะ ขึ้นนี่ค่ะ ไม่ต้องไปนู่นค่ะ ขึ้นนี่ค่ะ นี่ เอามานี่ มานี่ นี่ ต้องคอยจับมือเขาขึ้นนะคะ คอยจับมือเขาขึ้น เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไป นี่ค่ะ จับมือขึ้น หอมหอม นี่ หอมค่ะ นี่ ตอนที่ป้าบัวเอาเม็ดลงปลูกนะ่ะ ลงปลูกในเนี้ยป้าบัวไม่ได้เอาปุ๋ยสูตร15รองพื้น ที่จริงอะเราเพาะปลูกอะไรต้องเอาสูตร15รองพื้น มันจะ มีสารอาหารได้กินแล้วมันจะงามยอดจะอวบจะอ้วนนี่ แต่อันนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อน ค่อยบำรุง เดี๋ยวค่อยบำรุง แล้วก็คอยดูมดดูอะไรนี่แหละ มดมันจะมากินน้ำหวานตาม เนี่ยค่ะ ตามข้อตามอะไรนี่แหละ เนี่ยนี่ค่ะ ขึ้นแล้ว จอมยุทธจะเตรียมขึ้นแล้วนู่น เนี่ยค่ะ อันนี้ ป้าบัวถอนออกเมื่อวานเนี่ยแอบมาถอนออก แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ อันนี้ก็ยิ่งเยอะเลย แต่จะถอนทิ้งก็เสียดายเนี่ยเราเอาไปจิ้มใส่ถุงแล้วก็ไปปลูกที่อื่นก็ได้เนาะเนี่ย เอาต้นกล้าเนี่ยไปลงใส่ถุงแล้วไปปลูกที่อื่นก็ได้ มันก็ไม่มีที่ปลูกแล้ว มันก็มีแค่นี้แหละ ที่ก็มีแค่นี้แหละ เนี่ยค่ะ ป้าบัวซักผ้า ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะ ฟ้าเป็นน้ำเลย เนี่ยต้นอวบอวบนี่ นี่ บวบงู บวบงูค่ะ จ้าป้าบัวก็มาคลิปสั้นๆจ้า ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ